ปาด บ้านโพนสว่างณเวลานี้ครับ โพนสว่างอำเภอเมืองสกลนครนะครับตำบลเชียงเครือครับ ปาด มาโพดมาโพดแท้ ปีนี้แม่จะเป็นน้ำดีครับ โอ้ย เฮือนซ่านไผอยู่ต่ำก็ ท่วมเบิดแล้วเนาะ คืนเดียวน้ำไหลบ่ทันเลยน้ำเต็มห้วยเต็มหนอง เบิดละบาดนี้ กลายเป็นถนนสายน้ำไปแล้วครับถนนรอบหมู่บ้านครับ เด็กน้อยออกมาเล่นน้ำเต็มหนทางอยู่พุ่น อ๋อ พุ่นล่ะ ถนนรอบหมู่บ้านครับ มีแต่น้ำครับพุ่นเด็กน้อยบ่จักอิหยังมาเล่นน้ำเสืออยู่ อ๋อเล่นน้ำบ่ <laughs> น้ำขี้ไก่นี่สู้ ป๊าดพุ่นเลย เบิ่ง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 อันนี้คือบ้านโพนสว่างตำบลเชียงเครือนะครับ โอ้โห ไหลลงทุ่งนาเต็มไปหมด บ่ได้กินนะเขาปีนี้ ป๊าดถนนเส้นนี้แฮ่งเลิกครับ เบิ่งน้ำมันผุดขึ้นจากท่อระบายน้ำ ปกติน้ำสิไหลลงท่อนะครับตอนนี้น้ำไหลออกจากท่อครับ ปกติแล้วน้ำสิไหลลงท่อระบายน้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ น้ำไหลออกจากท่อระบายน้ำนะครับ น้ำผุดขึ้นมาครับ โอ้ คันมาแบบนี้อีกสามมื้อจั่งใดก็ท่วมหมู่บ้านแท้ครับ อันนี้คือน้ำรอการระบายซื่อนะครับก็ยังท่วมขนาดนี้ ถ้ามาอีกสามมื้อจั่งใดก็ เต็มทีบแน่นอนเลยพู้นล่ะ พู้นเส้นพู้นก็เพียบเลยมีแต่น้ำ โอ้ ป๊าดโพดอีหลี ครับครับ <laughs> โพดอันนี้ก็เล่นเอ้ยสูบน้ำออกจากเรือนบาดนี้ น้ำเข้าเรือนแล้วบาดนี้ <laughs> สูบน้ำออกจากเรือนพุ่นล่ะโอ้ยน้ำแหมสอนข้าวโพดตึกสะดุ้งก็มีบาดนี้ ตึกสะดุ้งเต็มอยู่บาดนี้อ้าวพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับหาปลาขายครับผม โอ้